เข้าสู่ฤดูฝนก็เป็นอีกหนึ่งฤดูที่เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มาพร้อมกับสภาพอากาศและความชื้นที่เปลี่ยนไป นำมาซึ่งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียบางชนิดที่ทำให้เกิดโรค ซึ่งทุกคนควรระมัดระวังและดูแลสุขภาพของตัวเองให้ห่างจากไข้หวัดที่มาพร้อมกับฝน ไข้หวัดใหญ่ เกิดจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ อาการของคนป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่ มีไข้สูง พบอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออย่างมาก มีอาการอ่อนเพลียตลอดเวลา รู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน และท้องเสีย คัดจมูก น้ำมูกไหล และเจ็บคอระยะหลัง ไข้หวัดธรรมดา อาจเกิดจากเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศ โดยอาการของคนป่วยที่เป็นไข้หวัดมีดังนี้ มีไข้ต่ำ อ่อนเพลียเล็กน้อยเป็นระยะๆ รู้สึกคัดจมูก มีน้ำมูกไหล และเจ็บคอระยะแรกเริ่ม ไข้หวัดธรรมดากลายพันธุ์เป็นไข้หวัดใหญ่ได้หรือไม่ ใครที่กลัวว่าไข้หวัดจะทวีคูณความรุนแรงจนกลายเป็นไข้หวัดแล้วก็ ไม่ต้องกังวลไป เพราะไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่มีสาเหตุมาจากไวรัสคนละชนิดกัน โดยไข้หวัดธรรมดานั้นเกิดจากไวรัสต่างๆร่วมกัน 200 ชนิด พบมากที่สุดคือไรโนไวรัสและโคโรนาไวรัส ส่วนเชื้อต้นเหตุของไข้หวัดใหญ่คือไวรัสไข้หวัดใหญ่ ซึ่งแบ่งออกเป็นสายพันธุ์หลักๆ ได้แก่ ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B โดยวิธีการสังเกตความแตกต่างง่ายๆระหว่างไข้หวัดใหญ่2สายพันธุ์นี้คือ อาการของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A จะรุนแรงกว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B มักแพร่ระบาดในช่วงฤดูหนาว เนื่องจากเชื้อไวรัสชนิดนี้สามารถเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่เย็นและแห้ง ไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่มีวิธีการรักษาอย่างไร ไข้หวัดธรรมดา สามารถรักษาให้หายได้จากการรักษาตามอาการ เช่น การรับประทานยาบรรเทาอาการปวดลดไข้ พาราเซตามอล และยาแก้ไอ ส่วนไข้หวัดใหญ่นั้น นอกจากการรักษาตามอาการเช่นเดียวกันกับไข้หวัดแล้ว การฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดทุกปี ก็เป็นอีกวิธีที่ได้ผลและช่วยป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำในระยะยาว การป้องกัน เราจึงต้องป้องกันด้วยการดูแลตนเองและคนรอบข้างให้ห่างจากความเสี่ยงอยู่เสมอ โดยวิธีง่ายๆ อย่างการล้างมือให้สะอาด เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วยและอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยง ที่สำคัญอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ